สวัสดีครับวันนี้มาชมบรรยากาศของดอกลำไยสวนใครนุช
สวนแม่เราจ้า
สวนแม่ม่วยกับพ่อนุชนะครับนี่ครับมาดูตรงนี้ก็คือเรามาดูหลังจากที่เราทำสารทางใบ4ครั้งนะครับแล้วก็เปิดตาดอกไปแล้ว2รอบรอบที่3พ่นไปแล้วกำลังจะพ่นบำรุงรอบที่4นะครับก็ใช้15 2 17กับซิงค์นะครับในรอบต่อไปบำรุงต่อเลยตอนนี้คือเห็นออกมาเป็นไข่ปลาปนดอกมาแล้วเดี๋ยวให้นุชเดินมาดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
หมาคุณป่วยปะคะ
กินหญ้าเลยครับ <laughs> ก็ออกมาแล้วนะครับก็มีร่องรอยของหนอนด้วยนะครับเดี๋ยวจะต้องฉีดพรุ่งนี้แล้วนี่ไงหนอนตัวเล็กมาพอดีเลยนุช นี่หนอนตัวเล็กเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดหนอนม้วนใบนะครับแล้วก็ดอกออกมาแล้วตอนนี้มีหนอนช่วยตัดใบนุช
อืม
ดีหรือไม่ดี <laughs> นะครับแล้วเดี๋ยวก็บำรุงดอกต่อโดยการใช้15 2 17กับซิงค์นะครับอัตราที่ใช้ก็คงจะใช้เบาๆไปก่อนนะครับประมาณ โลครึ่งกับนี่โหนี่หนอนนี่
อืม
นะครับ10โลครึ่งกับซิงค์2ขีดนะครับอัตรานี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่น่าห่วงอะไรแต่หนอนเยอะมากเลย ใช่ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ทีนี้ครับเราจะบำรุงแบบนี้ก็คือจริงๆแล้วต้นเนี้ย บางต้นก็เป็นแบบคล้ายๆกึ่งๆเพสลาดแต่เรารอไม่ได้อย่างต้นนี้เป็นกึ่งๆเพสลาดเพราะฉะนั้นนะครับมันจะไม่แตกใบอ่อนแรงแบบนี้ครับเราไม่อยากดึงแรงเกินไปเพราะ ถ้าเกิดว่าออกเร็วเกินไปปัญหาคือมันจะออกสะเดาพอออกสะเดาปุ๊บอัตราการติดจะน้อยกว่าต่อยอดนะครับ นี่ก็หนอนนะครับนี่หนอนนี่พรุ่งนี้นะครับจัดการ หนอนเยอะเลย นี่ก็หนอนนะฮะ หนอนลงครับ สูตรสารที่เราใช้ก็เหมือนเดิมนะครับแปลงนี้จะใช้อีทิฟอน52รอบนะครับแล้วก็สูตรทุกอย่างก็ลงตัวเหมือนกัน4ครั้งแล้วก็ฉีดแบบไม่ลดถังนะครับเพราะว่าเราคำนวณระยะเวลาที่พ่นสารแล้วมันตรงกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงฝนตกหนักนะครับแปลงนี้เลือกที่จะไม่ลดปริมาณถังเลยนะครับตรงนี้เปิดตาดอกรอบแรกก็ใช้15 2 17บวกเจมิเนตนะครับพอรอบ2มาปรับเป็นซิงค์นะครับเพราะว่าตอนที่เปิดรอบ2น่ะเราเห็นว่ายอดขยับแล้วแต่เราคาดคะเนไม่ได้ว่ามันจะตกเยอะหรือไม่ตกนะครับซึ่งตอนนั้นเปิดตาดอกรอบ2ฝนตกกระหน่ำเลยนุชก็เลยเปลี่ยนมาเป็นซิงค์แต่ใครจะรู้ครับหลังจะเปิดไปแล้ว
จ้า
ฝนไม่มีเพราะฉะนั้นน่ะเราเอาปลอดภัยสุดนะครับก็แนะนำว่าหลังจากนี้ไปเปิดตาดอกรอบ2แนะนำให้15 2 17บวกซิงค์นะครับเพื่อปลอดภัยสุดนะครับถ้าเป็นเจมิเนตถ้าเกิดฝนตกแรงใบจะกระพือได้ทีเนี้ยเราเอาปลอดภัยดีกว่านะครับ โอ้มาสวยงาม
มาหมดเลย
พ่อตาบอกว่าออกทุกยอด พ่อตามารีวิวไปแล้วนะครับ
อืม
ถ้าอยากดูแบบรีวิวสดๆก็พ่อตาผมสงัดเหลือสาครนะไปตามเฟซท่านได้ ท่านชอบไลฟ์สดมากนะครับ ออกมาหมดแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันอีกนิด อ๋อเดินมาเลยละครับมา
จ้ะ
เนี่ยครับออกแบบนี้ครับบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าออกมาแบบนี้เรากังวลไหมเราดึงได้ไหมดึงได้เลยครับ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าไอเนี่ยมันจะกางแรงไปไหมใบขิงไม่ร่วง เพราะถ้าทรงแบบนี้นะครับนุชกังวลไหมทรงแบบนี้
ไม่กังวล
ทรงแบบนี้ออกมาดีอยู่แล้วครับดอกบนใบ
ไม่อ้วนมาอย่างนี้เลย
เล็กๆ ขนาดไม่ได้ใส่อีดิฟอนเยอะนะแปลงนี้ใส่แค่50 ซีซีนะครับมันยังอยากจะออกสะเดาเลย
สวยสวย จ้ะ <laughs>
ท่านก็เห็นอยู่แล้วแปลงนี้ถ่ายคลิปลงเลยนะ
อันนี้ยอดหัก
ใช่นะครับ
ยอดหัก
ยอดหักก็เกิดจากการพ่นที่แรงเกินไปโดนสารไม่เท่ากันยอดหักนะครับบางคนบอกยอดหักจะออกไหมถ้ายอดหักแล้วมีฝนไม่ต้องกลัวครับออกมา
จ้ะ ต้นแรง มันช้า
ใช่แต่มันจะออกสะเดา
จ้ะ
ยอดหักนะครับแล้วก็ แปลงเนี้ยเป็นแปลงที่ถ่ายคลิปตอนพ่นสารนะ
จ้ะ
ท่านลองกลับไปย้อนดูได้นะครับณวันนี้ออกมาแล้ว
ในแขนงออกเต็มเลย
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลู่กับนายชาตรีแล้วก็ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยนะครับนี่วันนี้ลาไปก่อนกับดอกลำไยที่สวยงามจัดเลยของพ่อตาแม่ยายผมเองนะครับ แบบนี้มีที่ปุ๋ยกิฟฟารีนครับ รถ มาขึ้นรถ เร็วเร็วเร็ว ขึ้น